โอ้ย บักจกกะหักเนาะ สิล้วนอีก โอ้ย บ่ได้ขาหญ้าดอกมั้งเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมจะหาสูตรยาฆ่าหญ้านะครับมาจากการหญ้าพวกนี้นะครับ จอบผมห้างไปแล้วพี่น้อง โอ้ยบ่ไหวแล้วครับแบบเนี้ย โอ้ยตายตายตาย ลักหม้อแม่มานี่แม่เห็นบ่เนาะ ได้ได้เห็นเด้อหายแท้ๆถ้าแม่รู้ว่าเอาแม่หม้อแม่มาเด้อ ถึกด่าแท้ๆครับพี่น้อง นี่ครับ ย่อข้อย่อนะครับ มาดูซิว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ3อย่าง มาทีนี้นั่งดีๆเลยพี่น้อง3อย่างที่มีนะครับจะเป็น น้ำยาล้างจานนะครับ มันมีหลายสูตรนะพี่น้องเนาะผมทดลองสูตรนี้แล้วกันเลือกมานะครับเป็นน้ำยาล้างจานผมกะเอาเลยนะดูแล้วไม่เกินกันมากหรอกครับครึ่งขวดนะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการจับใบนะครับ แล้วก็มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ กันนะครับ 5% นะครับขวดละ15 บาทอันนี้ขวดละ10 บาทนะครับ ผมจะใส่ไปเลย นะครับใส่ไปเลยครับ1ขวด อ่ะผมใส่อีกขวดหนึ่งแล้วกัน อัตราส่วนเนี่ยผมก็กะเอานะครับดูมาจากอินเทอร์เน็ตนะฮะเดี๋ยวลองดู จะร่วงหรือจะรอดนะครับ น้ำส้มสายชูขวดละ15 บาท2ขวดนะครับปริมาณนะครับ720นะครับ มิลลิลิตรนะครับมิลลิลิตร ส่วนตรงนี้เกลือนะครับถุงละ20 บาทนะครับบรรจุที่ 1,500 กรัมนะครับ1 กิโลครึ่ง ผมใส่หมดเลย ใช้ไม้กวนนะครับ โอ้โห เกิดปฏิกิริยาแล้วนะครับพี่น้อง เนื่องจากไอ้สไลด์นะฮะทำงานแล้ว ใส่ไปครึ่งขวดนะครับแม่ใส่หมดเลยแล้วกัน มาลองดูว่ามันจะฆ่าหญ้าได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ซื้อของทั้งหมดนะครับในหม้อนี้นะครับ60 บาทนะครับ ผมจะทดลองอยู่2แบบนะครับแบบแรกก็คือนะครับผสมแล้วก็ ใช้เลยนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะลองเก็บไว้นะครับว่าความเป็นกรดเนี่ยจะสามารถฆ่าหญ้าได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็หลังจากผ่านไปสักระยะหนึ่งกลับมาใช้อีกจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะทดลองข้อมูลไว้ให้นะฮะแต่วันนี้ก็เดี๋ยวมาฆ่ากันให้เห็นสดๆนะฮะ ว่าผ่านไปกี่ชั่วโมงกี่วันนะครับถึงจะตายนะฮะ ตอนนี้ความเป็นกรดผมว่าสูงมากนะ กลิ่นเนี่ยแบบเข้าจมูกเลยนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็ไปกรอกน้ำเปล่านะครับเท่ากับ ปริมาณของน้ำส้มสายชู2ขวดนะฮะ อันนี้ผมจะเรียกว่าหัวเชื้อยาฆ่าหญ้านะครับหรือว่ายาฆ่าพืชนะฮะ ใส่ไป แล้วเราก็ต้องไปเจือจางผสมน้ำอีกครั้งนึงนะครับเพื่อพ่นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต้องหาภาชนะไว้ใส่หัวเชื้อนะครับเผื่อมันดีเผื่อได้เอาไปใช้นะครับในหน้างานที่เหมาะสมนะพี่น้องนะ ตรงนี้ถามว่า มีสารเคมีไหมนะครับก็ ถ้าใครรับได้ก็ทดลองผมทดลองดูนะอันนี้เป็นซันไลท์นะฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ ถือว่าเป็นสารเคมีนะครับที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ก็ถือว่า เรายังใช้เป็นประจำนะครับโดนมือสัมผัสมือได้นะครับ โอ้โหเป็นกรดมากพี่น้องโอ้โหแสบร้อนมากพี่น้อง น่าจะแรงนะครับตัวนี้ครับ โอ้โหยาไม่น่ารอดนะแบบนี้ มือผมยังจะมา แรงเลยฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูตอน ละลายให้เข้ากันมากกว่านี้นะครับ ทีนี้พี่น้องครับผมจะใช้เครื่องพ่นนะครับแล้วก็ น้ำตัวนี้นะฮะน่าจะมีปริมาณประมาณสักลิตรครึ่งนะฮะ อันนี้น้ำเปล่านะครับ และผมจะใช้นะครับน้ำยา ถือว่าเป็นฆ่าหญ้าฆ่าพืชฆ่าทุกอย่างนะครับเพราะมันเป็นกรดนะฮะ ตามหลักการถือว่าทำแล้วนะครับน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวลองดู ผมจะใช้ประมาณสัก อีกนิดนึง น้ำ1ส่วนนะครับแล้วก็เป็นน้ำยาฆ่าหญ้าครึ่งส่วนนะครับ มา ใส่ไปเลยครับ ส่วนที่เหลือตรงนี้นะครับผมจะเก็บไว้นะครับเพื่อทดลองดูว่าหลังจากที่ผสมไว้ครั้งเดียวเนี่ยสามารถเก็บได้นานไหม นะครับจะใช้ได้อีกไหมนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับเกลือนะครับยังละลายไม่ดีนะครับไม่ดีเลยผมแนะนำให้ใช้น้ำเปล่านะครับละลายกับเกลือเสร็จก่อนส่วนผสมที่เหลือค่อยตามมานะครับเกลือยังเหลืออยู่นะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเขี่ยลงไปเลย เพื่อไปเขย่านะครับแล้วก็ ทำให้เขาละลายนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ส่วนตอนนี้เวลาที่จะพ่นนะครับ บ่าย 3 โมงนะครับ25 นาทีนะครับที่เราจะทำการทดลองนะครับ ไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ใช้ละอองแบบฝอยนะครับเป็นหัวฝอยนะฮะ โอเคเปิดเครื่องนะครับแล้วก็พ่นเลย มาดูว่าจะเป็นยังไง โอเคหัวออกดีนะครับไม่ตันนะฮะ ผมจะพ่นเลย ให้โดนใบนะครับพืช ตรงนี้นะครับเป็นโรงเรือนเก่านะครับที่เคยปลูก เมลอนนะครับ แตงโมลอยฟ้านะครับเมื่อ5 ปีก่อนนะครับตอนนี้โรงเรือนก็ทรุดโทรมแล้วนะพังแล้วนะครับอยู่ได้ประมาณ2 ปีครึ่งถึง3 ปีนะฮะ เดี๋ยวโอเคผมต้องถอยหลังแล้วระวังลมด้วยนะฮะเวลาพ่นนะฮะ ไม่งั้นจะกระเด็นเข้าตานะครับเป็นอันตรายได้นะฮะ ขณะที่พ่นนะครับเวลาตอนนี้ก็บ่าย 3:28 นาทีก็ประมาณบ่าย 3:30นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ เมื่อวานนะครับหลังพ่นไปประมาณบ่าย 3:30นะฮะตอนนี้เป็นวันใหม่แล้วนะครับตอนนี้เที่ยงครึ่งนะฮะ ก็มาดูว่าหน้างานเป็นยังไงบ้างนะฮะ โดยรวมนะครับแทบจะไม่กระทบกระเทือนเขาเลยนะครับโดยเฉพาะหญ้าไม่เป็นอะไรเลยนะครับจะมีกระทบกระเทือนกับพืช บางชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นพริกนะฮะ พริกเนี่ยยอดนะครับจะเริ่มไปนะครับเดี๋ยว 2-3 วันก็จะสลดมากกว่านี้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ตายนะครับไม่ตายแล้วแตกยอดใหม่ได้นะครับ แล้วก็มะเขือนะครับมะเขือเปราะนะฮะก็โดนไปนะครับทดลองดูนะฮะทดลองดูไม่ได้ฆาตกรรมพืชนะครับเดี๋ยวจะลบปลูกใหม่ทั้งหมดนะฮะ ก็ถือว่าใบยอดๆเนี่ยเมื่อโดนเต็มๆก็เหี่ยวนะครับ ส่วนหญ้าเหรอ หญ้าถือว่าไม่เป็นอะไรเท่าไหร่นะฮะอาจจะมีสลดสัก 10-20% นะฮะมีเหี่ยวนิดนึง สัก 10-20% เดี๋ยวเขาก็ฟื้นขึ้นมาได้นะครับหรืออาจจะตายบางส่วนแต่ว่าระบบรากเขายังดีอยู่ผิดพลาดตรงไหนบ้างนะครับผิดพลาดตรงหนึ่ง เราพ่นในตอนที่มีแสงแดดน้อยนะครับทีนี้ผมจะมาพ่นซ้ำนะทีนี้พ่นซ้ำแล้วก็ จะไม่เจือจางกับหัวเชื้อนะครับอีกเท่าตัวนะครับก็จะเป็นหัวเชื้ออย่างเดียวนะครับพ่นลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแล้วจะมีเทคนิคดีๆท้ายคลิปนะฮะในแบบของผมว่าผมจะเอา วิธีนี้กับหญ้าเนี่ยใช้วิธีไหนนะฮะเดี๋ยวมาดูก่อนนะฮะแล้วก็จะใช้น้ำส้มสายชูนะครับล้วนๆพ่นบางส่วนเพราะว่าน้ำส้มสายชูมีฤทธิ์เป็นกรดนะฮะมาดูว่าจะเป็นยังไงครับ ส่วน ทดลองเมื่อวานนี้นะครับถือว่าไม่ได้เรื่องนะครับร่วงนะครับมาจัดกันใหม่ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ นะครับใช้นะครับสูตรเข้มข้นที่ไม่ผสมน้ำเลยนะครับใช้หัวเชื้อที่เหลือนะครับพ่นทางใบไปนะครับก็คือโดนพืชโดนหญ้าโดนทุกชนิดนะครับที่จะเคลียร์ในโรงเรือนนี้นะฮะก็สังเกตได้ว่าสามารถตายได้จริงนะครับแต่ว่าต้องใช้ความเข้มข้นอย่างสูงนะครับ ขวดกระป๋องที่เราทำวันแรกนะครับมูลค่าทั้งหมด60 บาท ผมเหลือไว้ครึ่งนึงนะครับนั่นก็คือ30 บาท30 บาทนะครับสามารถใช้ได้แค่นี้เองนะฮะความเข้มข้นจากมุมด้านนี้นะฮะ มุมด้านนี้ถามว่าตายจริงจะตายไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ผ่านมาแค่ประมาณสัก4 ชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวมันก็จะตายเพราะว่าเซลล์ใบเขาตายนะฮะก็จะรามมาถึงตรงนี้นะฮะรามมาถึงนี้แต่ไม่ตาย 100% นะฮะจะตายประมาณสัก 70% ของพื้นที่นะครับถ้าดูด้วยตาเปล่าในตอนนี้นะเพราะว่าหญ้าเนี่ยเขาเป็นตระกูลที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ได้พื้นที่ที่น้อยใน30 บาทผมว่าไม่คุ้มเพราะอะไรเพราะว่า ความเป็นกรดของสูตร น้ำยาฆ่าแมลงของเราเนี่ยน้ำยาฆ่าหญ้าของเรานะครับยาฆ่าหญ้าของเราเนี่ย จะไปเผาไหม้นะครับกับใบพืชแต่ระบบรากนะครับจะไม่ตายนะครับมันก็จะฟื้นขึ้นมานะครับแต่เป็นพืชบางชนิดนะฮะอย่างเช่นเป็นผักเป็นผลไม้อะไรเงี้ยที่ผักที่เราปลูกต้องการให้กินเนี่ยบางทีถ้าระบบ ใบเนี่ยครับเสียแล้วนะครับระบบรากก็จะเน่าไปแล้วก็สังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับก็จะตายแต่ตระกูลของหญ้าเนี่ยเขาสามารถแตกขึ้นมาจากนอเนี่ยขึ้นมาจากรากได้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถามว่าวิธีนี้ใช้ได้ไหมได้นะครับเหมาะกับท่านหรือเปล่าท่านลองวิเคราะห์ดูนะ ประมาณ30 บาทนะครับได้เวิงไม่เยอะนะครับถ้าเจือจางน้ำนะครับเผาไหม้ไม่ค่อยดีและควรใช้ตอนที่มีแสงแดดรุนแรงนะครับเหมือนว่าความเป็นกรดของ น้ำยาฆ่าหญ้าของเรานะครับยาฆ่าหญ้าของเราเนี่ยไปจับแล้ว หนึ่งก็จะแบบเหมือนว่าแผดร้อนใช่ไหมครับแล้วก็โดนแสงอีกมาครั้งนึงเขาถึงจะตายนะครับยิ่งวันไหนแดดร้อนยิ่งดีนะครับ ทีนี้ ถ้าแผนกล้องมาทางนี้นะครับส่วนด้านนี้นะครับใช้ ความเข้มข้นนะครับตามที่ในคลิปลงไปนะครับแล้วก็เจือจางน้ำไปนะครับ ถือว่าไม่ได้ผลนะครับแล้วก็พ่นในตอนที่ประมาณสัก4 โมงเย็นนะครับบ่าย 3:30 4 โมงเย็นเนี่ยแสงน้อยไม่ได้ผลเลยนะครับแล้วก็ความเข้มข้นน้อยไม่ได้ผลเลยนะครับแล้วทีนี้ผมทดลองนะครับถ้าเป็นน้ำส้มสายชู 5% อย่างเดียวล่ะนะครับผมพ่นบริเวณนี้นะฮะ ตายบ้างนะครับสักประมาณสัก สลดไปบ้างมันก็จะมีใบตายและใบรอดนะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่สักประมาณ 10-20% เท่านั้นเองนะครับแต่หลังจากนี้นะถ้าผ่านไปสักวัน2วันเนี่ยใบที่โดนหนักๆนะครับเขาจะเหลืองไปนะครับแต่ผมคงไม่รอนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันไม่เหมาะกับผมนะครับของผมก็คงกลับมาที่ถางหญ้านะครับถางหญ้าค่อยๆเพ่นไปเพราะผมยังเป็นคนหนุ่มนะครับ จอบผมก็ยังไม่มีเดี๋ยวค่อยไปซื้อจอบใหม่อาจจะใช้จอบนี้ก่อนนะฮะในการถางหญ้าต่างๆวันนี้นะครับผมก็มานำเสนอนะครับยาฆ่าหญ้าสูตรที่ มีมาตั้งนานแล้วแหละผมก็มาทดลองว่าเหมาะกับผมหรือเปล่านะครับผมก็คิดว่าตอบไว้เลยนะครับไม่เหมาะกับผมแต่หลายคนอาจจะพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับมันก็แล้วแต่ส่วนบุคคลอาจจะเหมาะกับคนอื่น แต่ของผมผมสงสัยต้องใช้แรงนะฮะเพราะว่ายังหนุ่มยังก็อาจจะถากไปเรื่อยๆนะฮะ แล้ววิธีที่ผมทำแบบนี้นะฮะเนี่ยถากไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็เก็บนะครับส่วนที่เป็น หญ้านะฮะไปทำเป็นปุ๋ยนะฮะผมว่า work นะ ทิ้งไว้เลย 3 เดือนปีนึงนะฮะหรือว่าทิ้งไว้เป็นกองเป็นกองนะครับชุดแรกไว้กองนี้นะครับ สมมติเรามีอีกไว้ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 นะครับเวลาจะใช้เราก็กลับมาที่ชุดที่ 1 พี่น้องก็กลับมาชุดที่1นะครับเป็นปุ๋ยหมักดีกว่านะครับหรือหมัก เฉพาะหญ้านะครับก็มันก็จะเน่าเปื่อยไปนะครับสปอร์มันก็ตายไปนะครับหรือว่าเราใช้การเร่งได้นะครับด้วยการที่ใช้รำนะครับโรยลงไปนะครับหรือว่ากากน้ำตาลนะครับก็จะช่วยให้มีจุลินทรีย์มาอาศัยอยู่เพราะว่ามันมีอาหารของจุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นกากน้ำตาลรำละเอียดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่กำลังจะทำนะครับสูตรนี้นะครับว่า เหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับหรือคนที่อยากใช้สูตรนี้เพื่อ กำจัดนะครับบางพื้นที่ที่เหมาะกับท่านท่านก็สามารถทำได้นะครับโอเคผมปอน Farming Thailand บ๊ายบายสวัสดีครับ